สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในคาบที่ 1 นะคะของภาคเรียนที่ 2 นะคะปีการศึกษา 2564 นะคะเป็นยังไงบ้างเด็กๆพร้อมหรือยังลูก ภาคเรียนที่ 2 นี้นะคะคุณครูขอความร่วมมือให้พวกเราตั้งใจนะคะพวกเราอยู่ป.6 แล้วนะคะเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1นะคะก็ให้ตั้งใจแล้วก็หมั่นทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะเอาในวันนี้นะคะหน่วยที่ 1 ในเรื่องของหน้าที่พลเมืองนะคะในเรื่องของวัฒนธรรมไทยนะคะเมื่อได้ยินคำนี้นะคะวัฒนธรรมไทยนักเรียนจะนึกถึงอะไรบ้างลูก วัฒนธรรมนะคะเป็นแบบไหน ก็คือวิถีของการดำเนินชีวิตนะคะที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นหรือว่าจากในอดีตนะคะส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนะคะวัฒนธรรมก็จะเป็นสิ่งที่ ประพฤติปฏิบัตินะคะ ต่อๆกันมาเนาะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ไหมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ นะคะก็เปลี่ยนแปลงได้ตามความ อะไรคะตามการเปลี่ยนแปลงในสังคมความก้าวหน้าของสังคมหรืออาชีพวิถีการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะก็จะส่งผลให้วัฒนธรรมบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะบางอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นหรือบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้วอาจจะมี ข้อไม่ดีก็มีนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าวัฒนธรรมไทยหมายถึงอะไรนะคะวัฒนธรรมไทยก็คือวิถีการดำเนินชีวิต ความคิด ความเชื่อ ค่านิยมจารีตประเพณีพิธีกรรม แล้วก็ภูมิปัญญานะคะ วัฒนธรรมไทยเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาตินะคะวัฒนธรรมในเรื่องของการไหว้ การแต่งกาย บ้านเรือน อาหารนะคะ สิ่งที่คุณครูเอ่ยมาเนี่ยก็คือตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นเอกลักษณ์เป็นวัฒนธรรมของไทยเรานะคะที่พอเห็นปุ๊บก็จะนึกได้เลยว่าเนี่ย มาจาก ประเทศไทยหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทยนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวัฒนธรรมแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทแล้วก็แต่ละประเภทมีอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราฟังเสร็จเราก็มา สามารถที่จะประยุกต์ใช้กับตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะหน่วยที่ เรื่องของวัฒนธรรมไทยและมารยาทไทยแต่วันนี้เราจะกล่าวถึงในส่วนของวัฒนธรรมไทยกันก่อนนะคะอย่างที่คุณครูได้กล่าวไปแล้วข้างต้นเมื่อกี้ว่าวัฒนธรรมไทยก็คือวิถีการดำเนินชีวิตความคิดความเชื่อค่านิยมจารีตประเพณีพิธีกรรมภูมิปัญญานะคะที่ได้ถ่ายทอดกันมานะคะ อย่างเช่นที่เราเคยเห็นมีประเพณีอะไรบ้างคะที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยที่เราได้เห็น ประเพณีทำบุญเดือน10ของคนที่นับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะ ความเชื่อต่างๆของแต่ละท้องถิ่นก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะวิธีการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพนะคะภาษาที่เราใช้นะคะเหล่านี้ก็เป็นวัฒนธรรมที่ เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดต่อๆกันมานะคะเป็นสิ่งที่ ถือว่าถ้าเราปฏิบัติได้ก็จะนำไปสู่ความก้าวหน้านะคะแล้วก็จะทำให้สังคมของเราสงบสุขด้วยนะคะเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะวัฒนธรรมไทยนะคะจะแบ่งออกได้เป็น4ประเภท อย่างแรกก็คือคติธรรมนะคะอันนี้คติธรรมเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเรานะคะถ้าเรามีคติธรรมนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อเราทำให้เราเกิดความก้าวหน้าในชีวิตนะคะแล้วก็ทำให้สังคมมีความสุขทำไมถึงทำให้สังคมมีความสุขคะเพราะว่าคติธรรมก็คือ การเอาหลักคำสอนของศาสนาเข้ามาด้วยนะคะเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมนะคะความซื่อสัตย์ความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นนี่คือคติธรรมก็คือการที่เรามีความคิดคติก็คือความคิดนะคะธรรม ก็คือสิ่งที่ดีๆนะคะความคิดดีการกระทำดีเราก็จะมีความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ ถ้าหลายๆคนคิดกันแบบนี้นะคะก็จะทำให้สังคมนั้นมีแต่ความสงบสุข ต่อไปนะคะ อีกประเภทหนึ่งก็คือ วัตถุธรรมวัตถุคำว่าวัตถุก็คือสัมผัสได้มองเห็นได้จับต้องได้นะคะวัตถุธรรมก็คืออย่างเช่นอะไรบ้างคะที่เป็นวัตถุธรรม สิ่งที่ประดิษฐ์ นะคะคิดค้น เพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะใน วัตถุธรรมก็ตัวอย่างนะคะอย่างเช่นบ้านทรงไทยอาหารไทยผ้าไทยการแต่งกายแบบไทยสถาปัตยกรรมต่างๆนะคะพระอุโบสถพระบรมมหาราชวังนะคะ วัด มัสยิดต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นวัตถุธรรมนะคะเป็นเอกลักษณ์นะคะเราจะสังเกตได้ว่าบ้านทรงไทยเนี่ยเห็นไหมเป็นเอกลักษณ์ของชาติเราเลยเมื่อก่อนนะคะคนไทย แรกๆสร้างบ้านก็จะสร้างในลักษณะของบ้านทรงไทยเป็นหลังคาไม้มีกระเบื้องเล็กๆนะคะ บ้านก็จะทำด้วยไม้นะคะก็จะเป็นบ้านทรงไทยนะคะเป็นวัตถุธรรม ต่อไป เนติธรรมเนติธรรมคืออะไรก็คือ สิ่งที่ ใช้นะคะเป็น ตัว ที่ให้คนเนี่ยยึดถือปฏิบัตินะคะเป็นตัวควบคุมพฤติกรรม ของสมาชิกในสังคมให้เกิดความเรียบร้อยนะคะอะไรบ้างก็คือกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับนะคะให้คนได้ยึดถือปฏิบัตินะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตนะคะอย่างเช่นถ้าเราเคารพ กฎหมาย นะคะเคารพกฎจราจรก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดน้อยนะคะเราไม่ไปลักขโมยของของผู้อื่น ก็ไม่เกิดความวุ่นวายขึ้นในสังคมนะคะต่างเคารพกฎหมาย นะคะเคารพกฎระเบียบในโรงเรียนเคารพกฎของครอบครัวของเรานะคะ เราก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ นี่ก็คือในส่วนของ เนติธรรมหรือว่านิติธรรมนะคะก็มีความหมายเหมือนกันนะคะเป็นสิ่งที่กำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะให้สังคมเกิดความสงบเรียบร้อย ต่อไปสหธรรมนะคะสหธรรมก็คือวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการอยู่ร่วมกันนะคะเป็นแนวทางปฏิบัติให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขอย่างเช่นอะไรบ้าง การมีความรักความศรัทธากันในชุมชนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันการมีมารยาทนะคะมีมารยาท ในการพูดจาการแสดงความเคารพซึ่งกันและกันนะคะนี่ก็คือสหธรรม นะคะ ไหนเราลองมาวิเคราะห์กันดูนะคะว่า ถ้าเรานะคะ ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมหรือว่า นำนะคะวัฒนธรรมที่ดีๆเนี่ย คงคุณค่าเอาไว้นักเรียนคิดว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้มีความสุขไหมลูก คุณครูว่าเราน่าจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะเห็นไหมทั้ง4ข้อ4ประเภทของวัฒนธรรมไทยนะคะล้วนแล้วแต่จะทำให้เรา อยู่ร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ในปัจจุบันนะคะ วัฒนธรรมบางอย่างก็อาจจะแปรเปลี่ยนไปได้บ้าง อย่างเช่นเกี่ยวกับการแต่งกาย ในเรื่องของการแต่งกายนะคะเปลี่ยนแปลงยังไงถ้าเราได้เคยเห็นในละครนะคะก็จะมี นะ การแต่งกาย ในอดีตนะคะก็จะมีการนุ่งจูงกระเบนใช่ไหมคะผู้หญิงก็จะมี นุ่งจูงกระเบนแล้วก็มีผ้าสบายหรือผู้ชายนุ่งโจงกระเบนแต่ว่าไม่ใส่เสื้อนะคะที่ในเรื่องของการแต่งกายแต่ปัจจุบันนะคะ ก็จะมีในเรื่องของกางเกงนะคะกระโปรง มีการใส่เสื้อใส่ กางเกงใส่กระโปรงหรือผู้ชายอาจจะมีผูกเนคไทขึ้นมา นี่ในเรื่องของ การแต่งกายที่ได้เปลี่ยนไปนะคะวัฒนธรรมในเรื่องของการแต่งกาย ในเรื่องของอาหาร เปลี่ยนไหมคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีอาหารที่เรียกว่าวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามานะคะ อาหารที่เราได้เห็นเดี๋ยวนี้ก็จะมีอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เขาเรียกนะคะพิซซ่าฮัทไก่ KFC แล้วก็วัฒนธรรมในเรื่องของการรับประทานอาหารเมื่อก่อน เขาจะไม่ใช้ช้อนนะคะกินกับมือนะคะกินกับมือเดี๋ยวนี้ก็จะมีช้อนมีส้อมเข้ามานะคะ การประกอบอาชีพเมื่อก่อนมีอาชีพเกษตรกรรมนะคะไม่มีในส่วนของภาคอุตสาหกรรมนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีในส่วนของภาคอุตสาหกรรมนะคะบริษัทห้างร้านต่างๆเกิดขึ้นนะคะการประกอบอาชีพก็เปลี่ยนไปนะคะ ต่อไปการสร้างบ้านเรือน เมื่อก่อนสร้างด้วยไม้เป็นบ้านทรงไทยเดี๋ยวนี้ก็มีการมาประยุกต์ขึ้นนะคะใช้ทำด้วยอิฐทำด้วยปูนนะคะเป็นคอนโดสูงๆนี่ก็คือในส่วนของการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมนะคะ นักเรียนก็ ลองดูนะคะเดี๋ยวนี้รอบกายของนักเรียนก็มีให้เราเห็นนะคะ วัฒนธรรมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ วิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีก็มีนะคะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น การติดต่อสื่อสารเมื่อก่อนไม่มีนะคะโทรศัพท์โน้ตบุ๊กก็ไม่มีนะคะ การเปลี่ยนแปลงในด้านนี้ถามว่ามีข้อดีไหมมีข้อเสียมีไหมก็มีนะคะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะข้อดีก็คือ ทำให้ มีความสะดวกในการเดินทางในการติดต่อสื่อสารแต่ในขณะเดียวกันก็เกิดการทำลายธรรมชาติเกิดมลพิษต่างๆเกิดขึ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมก็มีทั้งในส่วนที่ดีแล้วก็ในส่วนที่ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะตรงนี้เราก็ ปรับใช้นะคะในสิ่งที่ เรียกว่าข้อดีให้เยอะกว่าข้อไม่ดีนะคะ แล้วก็ นักเรียนก็ดูประกอบในหนังสือของนักเรียนได้ด้วยนะคะ เพิ่มเติม แล้วเดี๋ยวนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ ที่คุณครูเขียนลงไปแล้วในใบงานเนาะเราจดใบงานไปความจดใบความรู้ที่คุณครูให้ แล้วก็ ตอบคำถามท้ายบทเรียนด้วยนะคะ แล้วก็นี่4ข้อนี้4ประเภทของวัฒนธรรมไทยนักเรียนทำความเข้าใจดีๆนะคะ ว่าข้อไหนเหตุการณ์ไหนหรือการกระทำใดนะคะ เข้าไปอยู่ในประเภทของวัฒนธรรม ในข้อใดนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราทิ้งขยะไม่เป็นที่ นักเรียนคิดว่า ข้อไหนคะ การทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง คติธรรมไหมหรือวัตถุธรรมหรือสหธรรมหรือเนติธรรม เราลองพิจารณาดูนะคะ การทิ้งขยะเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีถังขยะนะคะ มีการแยกประเภท บางทีก็มีการขึ้นป้ายด้วย ฝ่าฝืนในการทิ้งขยะมีการปรับ เข้าในข้อไหนนะคะ นักเรียนต้องพิจารณาดูให้ดีนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะคะ ในการเรียนในวันนี้แล้วก็ทำงานให้เสร็จเป็นปัจจุบันให้เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ